พลตรีกิติพงษ์ชื่นใจชนรองแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะได้ไปตรวจการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 2 ประจำปี 2566 ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จำนวน 4 หน่วยได้แก่มณฑลทหารบกที่ 31 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 4 กองพันทหารช่างที่ 4 กองพลทหารราบที่ 4 และกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 4 เพื่อที่จะเป็นขวัญกำลังใจนะคะให้กับน้องทหารใหม่ แล้วก็ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมค่ะในเรื่องของด้านที่พักอาศัยสถานที่ฝึกโรงประกอบเลี้ยงสถานที่ออกกำลังกายสถานที่สันทนาการระบบการรักษาพยาบาลพร้อมทั้งกระบวนการฝึกทหารการศึกษาต่อระหว่างประจำการการฝึกอาชีพเสริมความก้าวหน้าในการบรรจุเข้ารับราชการทหารรวมทั้งเรื่องสิทธิและสวัสดิการของทหารกองประจำการอีกด้วยค่ะ ท่านี้เองรองแม่ทัพภาคที่ 3 นะคะกล่าวให้โอวาทและก็ให้กำลังใจแก่ครูฝึกทหารใหม่และก็น้องๆทหารใหม่ทุกคนค่ะที่เข้ารับการฝึกอย่างเป็นกันเองตามที่กองทัพบกได้กล่าวไว้ว่าดูแลด้วยใจห่วงใยดั่งคนในครอบครัวนั่นเองค่ะ